Bonjour ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามติวีซ่า Bravo ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับรูปประโยคนะคะ ลองฝึกฟัง ลองพูดตาม กับประโยคต่างๆนะคะ ซึ่งประโยคต่างๆเหล่านี้ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงบุคคล ในด้านของบุคลิกภาพ ภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านว่า Parler de la personnalité de quelqu'un ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะจะแสดงให้เห็น ลมแรง ในบทเรียนนี้จะแสดงให้คุณเห็นวิธีการพูดถึงบุคลิกภาพของใครสักคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลองตั้งใจฟังบทสนทนานะคะว่าแต่ละประโยคเขาพูดถึงบุคลิกภาพอย่างไร ไปฟังเลยค่ะ
Marc est un garçon timide.
Oh, Clara n'est pas timide, elle est très bavarde.
Marc n'est pas bavard, mais il est très intelligent.
Clara est une fille intelligente et elle est drôle.
Et toi, tu es timide, Sophia?
Ah non, pas du tout.
Marc est un garçon timide.
Clara n'est pas timide. Elle est très bavarde.
Marc est timide, mais il est très intelligent.
Clara est une fille intelligente et elle est drôle. Et toi, tu es drôle, Sophia? Non, pas du tout. Ce n'est pas du tout drôle. Ce n'est pas très drôle. C'est assez drôle. C'est très drôle.
Marc n'est pas bavard. Il est timide, mais il est intelligent. Clara n'est pas timide, elle est bavarde. Elle est intelligente et drôle. Et toi, tu es timide? Tu es bavard? Tu es drôle? Tu es intelligent?
ฟังทันไหมคะ ใหม่ๆเราก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง บางคำก็ไม่เข้าใจเป็นเรื่องปกตินะคะ ให้เราฟังบ่อยๆ ชินกับสำเนียง แล้วทำความเข้าใจกับรูปประโยคนะคะ เรามาดูกัน ในคลิปก็จะมีประโยคเหล่านี้นะคะ Marc est un garçon timide. Marc est un garçon timide. Marc เป็นเด็กผู้ชายขี้อาย Oh, Clara n'est pas timide. Elle est très bavarde. Oh, Clara n'est pas timide. Elle est très bavarde. ก็แปลว่า โอ้ คลาร่านะคะ คาร่า ไม่ใช่คนขี้อาย เธอชอบพูดมาก คำว่า timide แปลว่าขี้อายนะคะ bavarde อันนี้แปลว่าพูดมาก ชอบพูดชอบจาค่ะ Marc n'est pas bavard, mais il est très intelligent. Marc n'est pas bavard, mais il est très intelligent. ก็แปลว่า มาร์คไม่ค่อยพูดนะคะ แต่เขาฉลาดมาก Clara est une fille intelligente et elle est drôle. คลาร่านะคะ เป็นเด็กฉลาด และเธอตลกมาก เดี๋ยวพี่ตีจะอธิบายเพิ่มเติมอีก ดูในประโยคต่อไปนะคะ Et toi, tu es timide, Sophia. Et toi, tu es timide, Sophia. และเธอล่ะโซเฟีย เธอขี้อายไหม Ah non, pas du tout. Pas du tout. Ah non, pas du tout. ก็คือไม่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลองดู ประโยคนี้นะคะ Marc est un garçon timide. Une fille timide. Un homme, un homme timide. Une femme timide. Clara n'est pas timide. สังเกตว่ารูปประโยคทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้นะคะ ประโยคแล้วก็คำ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ถ้าเป็นคำว่า timide จะใช้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลองดูกลุ่มประโยคนี้นะคะ Elle est très bavarde. Elle est très bavarde. อันนี้ที่แปลว่า เขาผู้หญิงนะคะ เป็นคนพูดมาก ชอบพูดนะคะ Marc est timide. Marc est timide. อันนี้ที่แปลว่า Marc เป็นคนขี้อายนะคะ Mais แต่ il est très intelligent. Mais il est très intelligent. แต่เขาเป็นคนฉลาดมาก Clara est une fille intelligente. Elle est et elle est très drôle. ถ้าดูประโยคกลุ่มนี้นะคะ จะมีคำว่า bavarde อันนี้ถ้าเป็นเพศหญิงเติมตัว e นะคะ หรือคำว่า intelligent ถ้าเป็นเพศชาย อ่านว่า intelligent แต่ถ้าเป็นเพศหญิง ก็อ่านว่า intelligente นะคะประโยคนี้นะคะ Et toi, tu es drôle, Sophia. Et Et toi, tu es drôle, Sophia. Non, pas du tout. Pas du tout. และเธอล่ะเป็นคนตลกไหมนะคะ ไม่เลยนะคะ ไม่เลย ไม่ตลกเลยนะคะ ต่อไปดูกลุ่มประโยคนี้นะคะ ดูกลุ่มประโยคนี้ Ce n'est pas du tout drôle. อันนี้ก็แปลว่าไม่ตลกเลยนะคะ อันนี้ไม่ตลกเลย Ce n'est pas très drôle. Ce n'est pas très drôle. อันนี้ก็แปลว่าไม่ไม่ตลกมากนะคะ ไม่ตลกมาก C'est assez drôle. C'est assez drôle. อันนี้ก็คือค่อนข้างตลกนะคะ C'est très drôle. C'est très drôle. อันนี้ก็คือตลกมากนะคะ ลองทบทวนอีกนิดนึงนะคะ Marc n'est pas bavard. Marc n'est pas bavard. Marc ไม่ไม่ได้เป็นคนที่พูดมากนะคะ Il est timide. เขาเป็นคนขี้อายนะคะ Mais แต่ il est intelligent. แต่เขาเป็นคนฉลาด Clara n'est pas timide. คาร่าไม่ได้เป็นคนขี้อาย Elle est bavarde. Elle est bavarde. หล่อนเป็นคนพูดมาก ถ้าสังเกตรูปประโยคกลุ่มนี้นะคะ bavard เพศชายไม่มีตัวเออแต่เพศหญิงเติมตัวเออลงไปนะคะ สังเกตนะคะ รูปประโยค Elle est intelligente et drôle. Elle est intelligente et drôle. เขาผู้หญิงนะคะ เป็นคนฉลาดแล้วก็ตลกนะคะ พอจะตามทันไหมคะ แล้วมีคำถาม เอ็ดตัว แล้วเธอล่ะนะคะ Tu es timide. Tu es timide. เธอเป็นคนขี้อายไหมนะคะ Tu es bavard. Tu es bavard. เธอเป็นคนชอบพูดไหม พูดมากไหม Tu es drôle. เธอเป็นคนตลกไหมนะคะ Tu es intelligent. Tu es intelligent. และเธอเป็นคนฉลาดไหมนะคะ คุณเป็นคนแบบไหนนะคะ คอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันพี่ตีขอทบทวน verbe être นะคะ เพราะว่าจากการที่เราดูคลิปแล้วก็ดูรูปประโยคมา จะสังเกตว่าคำกริยาที่ใช้จะเป็นคำกริยา être ที่แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ Je suis, je suis, tu es, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, nous sommes, vous êtes, vous êtes, ils sont, elles sont ค่ะ และนี่ก็เป็นรูปประโยคต่างๆนะคะ ที่เราพูดถึงบุคคลในด้านของบุคลิกภาพในภาษาฝรั่งเศส ก็จะอ่านว่า Parler de la personnalité de quelqu'un ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความคิดเห็นต่างๆ หรือคุณเป็นคนแบบไหน บุคลิกภาพอย่างไร คอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับมาดามติวิซ่า Bravo ด้วยนะคะ Merci et à bientôt. À la prochaine.